สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้ยินไหมคะ นี่ค่ะ มาพร้อมลมนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่เวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงค่ะ เสียงลมนะคะ โอ้ หน้าต่างปิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ พื้นเปียกหมดเลยนะ นี่มันสาดเข้ามาในบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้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  เสียงฟ้านะคะ เสียงฟ้านะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝนมันสาดเข้ามาในบ้านเลยนะคะนี่ นี่นะคะ โอ้ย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  แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ฮะ ยังไงดี โอ้ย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 อีกแป๊บหนึ่งเนาะ อีกแป๊บหนึ่งเนาะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ฟ้าดำปึ๊ดเลยนะคะ แถมมีลมนะคะ เห็นไหมมองไม่เห็นภูเขาเลยนะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋า นะคะ นี่นะ เนี่ยมันถ่ายประจำทุกวันนะ อุ้ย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 แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า